العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى والفجر وليال عشر والشمس وضحاها والعصر إن الإنسان لفي خسر อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย ได้สาบานด้วยการเวลาต่างๆเวลากลางคืน เวลากลางวัน เวลาวักตูดูฮา เช้า เวลาอัสรี เวลาต่างๆนี้ มีคุณค่ามากสำหรับมนุษย์ โดยเฉพาะสำหรับมุสลิม ที่ว่ากำไรหรือว่าขาดทุน อยู่ที่ว่าใช้เวลา อันคุณค่านี่ ที่เหมาะสม อันแรกก็นบี และก็ศาสนาอิสลามนี่ได้ แนะแนวให้เราแล้ว แล้วก็ส่วนต่อไปก็เราคิดเอง ถ้าเราใช้แบบนี้ ก็จะได้ คุณค่ามากๆเลย ถ้าเราไปคิดเองทุกอย่าง มันไม่ถูกด้วยนะเพราะผลบุญเรื่องผลบุญว่าคุณค่าที่อัลลอฮ์จะให้นี่เราไม่รู้ ไม่มีใครรู้เราคิดว่าดีแล้ว แต่ว่าเราใช้เวลาไม่เหมาะเท่าไหร่ ก็ได้คุณค่าน้อย แล้วก็ที่อัลลอฮ์ และนบี มอบให้เราคิดเอง ก็คิดไป ทำไมนบีไม่บอกให้ทุกอย่างเลย เพราะ อัลลอฮ์จะให้ผลบุญอีกอย่างหนึ่ง ผลบุญที่เราคิด ดีไม่ดีถูกไม่ถูกก็ไม่เป็นไรเราคิดแล้วก็ได้ผลบุญเราคิด อ่ามันิจตะฮะดะฟะอัศอบะฟะละฮูอัจรอนใครที่คิด อ่า ก็ถูกต้องเหมาะดีๆก็ได้สองผลบุญสองเท่า หากว่าผิด ก็ไม่เป็นไรเพราะนี่ ที่อัลลอฮ์ให้เราคิดแล้ว ก็ได้หนึ่ง อันนี้เราไปจุมกัน อ่า อันนี้ ก็มีมากเหมือนกันแบบนี้ ในชีวิต ของมนุษย์ ตั้งแต่เกิดไม่เท่าไหร่พอถึงบรรลุนิติภาวะ เอาแล้ว อ่าถึงตายเลยเจ็บป่วยไม่เกี่ยวนะ เอาเรื่องทั้งนั้นแต่ก็ให้ผลบุญทั้งนั้น ตราบใดมีชีวิตอันนี้เวลา แล้ว เราใช้เวลานี้ เวลานี้เราแบ่งเป็นว่ากลางวันกลางคืน แล้วก็แบ่งอีก เด็กวัยรุ่นเยาวชน อาวุโสแก่ชราอันนี้ก็แบ่งอีก เราพูดเรื่อง ที่อัลลอฮ์จะให้ผลบุญเยอะๆแล้วนบีก็ทำแบบอย่างแล้ว เวลาไหนเวลาไหน อ่าก็ ถ้าเรามาฝึก อบรมอบรมตัวเองแล้วก็อบรมพี่น้องแล้วก็เอาแบบอย่างนี้จะไป ดำรงชีวิตจริงๆนะ ถ้าเราไม่ตั้งตาราง ให้ถูกต้องนี้ ก็ จะได้ประโยชน์จากเวลานี้มันน้อย อาจจะเป็นสับสนก็ได้ เพราะว่าเราโอ้มาอบรมนี่เวลานี้ทำนี่เวลานี้ทำนี่เวลาไป ดำรงชีวิตจริงมันไม่ตรง มันไม่ตรง ต่างๆท่าที่เราอยู่แบบเราก็ไม่ตรงแล้ว อ่านี่ ผมสังเกตว่าเออสำคัญมากๆเรื่องนี้ ได้ได้ อ่าต้องพัฒนาเรื่องนี้ร่วมกันคิดพัฒนา ที่ไหนที่ไหนที่เรามีการ งานใหญ่งานรวมกันงานญะมาอะห์ แบบลักษณะไหนก็ อ่าหนึ่งวันหรือสองวันแล้วแต่ อ่า เป้าหมายของเรา จะพัฒนาตัวเองให้เป็นซอเลห์ให้เป็นซิดดีกินชุฮาดะซอลิฮินเป้าหมายของเรา เป้าหมายของเราก็จะอยู่ ในสวนสวรรค์ชั้นสูงชั้นฟิรดาว เป้าหมายของเราก็จะให้ โลกของเรานี้ เจริญ พัฒนาบริสุทธิ์ สังคมน่าอยู่ นี่เป้าหมายของเรา คนอิสลามก็จะเอาคนไม่ใช่อิสลามก็เออ จะเลียนแบบด้วย ชัดเจนเป้าหมาย แต่ตารางของเรานี้ เรามาฝึกนี้ มันเข้าข่ายไหม อ่าถ้าจะให้ไปทางนี้ต้องทำอะไรบ้างนี่เรียกว่าวาซาอิล ทางที่เราจะไป อ่า ก็มีจดวามีโปรแกรมด้วย ผมจะบอกคร่าวๆ เวลาเรามา มาทำค่ายมาอบรมอะไรนี่ ก็เวลา มันเต็มไปเต็ม ก็ ถ้าเราใช้ให้ถูกต้องนี่เหมือนกับเรานี่เป็นนักธุรกิจใหญ่เลย เป็นผู้นำใหญ่เลยเพราะว่าเวลามันเต็ม นะเต็มจริงๆนะงานยุ่งจริงๆงานใหญ่ นะ เต็ม แต่ดูว่าเต็มเต็มนี้พอมันเต็มแล้ว มัน อ่าเอียง เอียงต่างเล่นเรานี่แต่ถ้าอ่า เป็นอาวุโสผู้ใหญ่แล้วเอียงต่าง อัลฮากุมุตตะกาสุฮัตตาซุตุมุมะกอบิร อ่า ได้ละเลยด้วยการแข่งขันจะเอาทรัพย์สมสะสมสมบัติตำแหน่งสูงๆลืม นะลืมอัลลอฮ์ลืมนี่มานี่มาลืม ถ้าเราดู มาเล่นมามาพร้อมก็ มันเอียงไปไปทางเล่น ทางสนุกสนุก ได้ไหมได้ ไม่ใช่ไม่ได้ แต่ที่ดี มุสลิมที่ดีนี่ว่าอะไร ริจาลุนลาตุลิฮีฮิม ติจารตุนวะลาบัยอุนอันซิกริลลาห์ อันนี้สำหรับผู้ใหญ่ ผู้ชายมุมินที่การค้าขายของเขา การธุระของเขาต่างๆ จะทำให้เขานี้ ละเลยการละหมาดและรำลึกถึงอัลลอฮ์ก็หมายความว่ามีในชีวิตนี้ตารางโปรแกรมรำลึกถึงอัลลอฮ์ เอาจะบอกส่วน การตารางตารางรำลึกถึงอัลลอฮ์มีอะไรบ้างเวลาไหนบ้าง หนึ่งเวลากลางคืนมีอะไรบ้าง เวลากลางคืนส่วนมากก็ให้นอน ให้นอน อะนบีหลังอิชานอน ถ้าเราทำใครที่ไหนเวลาอิชานี่พยายามให้นอนเลย อ่า อันนี้มักรุหลังอิชาแต่เราทำไม่ได้ นักธุรกิจก็ทำไม่ได้ที่มักกะก็ทำไม่ได้ ก็หมายความว่าเรายังไม่เจริญอีกพัฒนาไม่ได้เราแบ่งเวลายังไม่เป็น นะ ให้นอน ไลลามาอาไลลาลิบาซานะฮารมาอาชา อ่ากลางคืนนี้พักผ่อนกลางคืนนี้นอน อ่า รหัส อ่ากลางวันนี้มาอาชา อ่า แล้วก็กลางกลางวันกลางวันนี้อ่าซิบาฮา เหมือนกับวิ่งเลยไม่อยู่กับที่เลย ให้เต็มที่เลย อ่า อ่านี่แบ่งสองประเภทตัวต่อไปแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็ อ่ะลึกขึ้นตะฮัจญุดลึกขึ้นละหมาดแล้วก็อะไรอีก อ่าอิสติฆฟาร์ ไม่ว่า ตอนเช้านี้ เวลาอบรมกับไม่ใช่อบรมนี่เวลาอบรมนี่ต้องตื่นเร็วกว่าเวลาอื่นนอนเร็วกว่าเวลาอื่นเพราะว่ากลางคืนต้องหนักอีกกลางวันต้องหนักอีก ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรให้รู้ว่าต้องทำแบบนี้ ในในในโอกาสต่อไปเราจะเอาจริงๆต้องทำแบบนี้ ตื่นนี่ต้องตื่นเร็วกว่าแล้วก็ต้องมีละหมาดพิเศษด้วยละหมาดตะฮัจญุดดุอาอิสติฆฟาร์ อ่าก็พอแล้ว อ่าละหมาดซุบฮีพอละหมาดซุบฮี จบจบก็ลงไปเล่นกีฬา อันนี้ไม่ใช่ เพราะว่าเวลาคุณค่ามากๆหลังซุบฮี ซิกิร นะซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์แล้วก็ไม่ใช่ซิกิรก็ส่วนหนึ่งจะซิกิรก็บรรยายศาสนาก็ส่วนหนึ่งก็ซิกิรเหมือนกันถึงเวลาไหนถึงตะวันขึ้น ตะวันขึ้น อะ เวลานี้มันเหมาะจริงๆเลยเวลาเรากลับไปบ้านเป็น ข้าราชการ เป็นผู้จัดการบริษัทเป็นนักธุรกิจอะไรเหมาะจริงๆเลย เพื่ออัลลอฮ์ หลังจากนั้นก็ทุ่มเทเลยไป อะ ทำงานจริงๆจึงถึงไหนจึงถึงตะวันขึ้น อ่าแล้วก็ ละหมาดดูฮาเลย อ่าจบ อ่า ก็มาลาอิกะฮ์ก็รายงานเลยเจอบ่าวของอัลลอฮ์วันนี้ ตั้งแต่เช้านึกถึงอัลลอฮ์มาลาอิกะฮ์ก็เปลี่ยนสับเปลี่ยนกันจากจะมาดูแลกลางคืน ที่ดูแลกลางคืนขึ้นไป อ่าเปลี่ยนเวร ที่จะมาดูแลบันทึกกลางวันลงมา อ่ะ ก็ในสมุดบันทึก ข้อหนึ่งตอนเช้า เห็นเลยว่าซิกรละหมาดบรรยายศาสนาอ่านกุรอานเรียนโอ้ดีมากๆบ่าวคนนี้ อ่า นี่เรื่องบันทึกแล้วก็ที่จะขึ้นไปรายงานนะครับอัลลอฮ์ว่า สุดท้ายด้วยอะไรปิดด้วยอะไรปิดด้วยละหมาดซิกรอ่านกุรอานบรรยายสอนศาสนานาซีฮะตดีทั้งนั้น อ่า ทุกทุกวันเปลี่ยนอย่างนั้น พอตอนเย็น อ่าก็ให้หนักเรื่องซิกรเรื่องบรรยายเรื่องอะไรอีก อ่า ก็ไปรายงาน เปิดบัญชี อ่า เริ่มด้วยซิกรด้วยรำลึกถึงอัลลอฮ์ จบด้วยเหมือนกับครูก็เหมือนกัน ดูเด็กๆเด็กดีแล้วเราเราไว้ใจใช่ไหมเด็กดีก็ไม่ต้องละเอียดเท่าไหร่ก็ได้ดูข้างหน้านี่ตุ ข้างล่างตุเอาร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตารางของเราก็เราทำแบบนี้ให้มาเลยไข่วันนี้คิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ประจำวันต่อไปก็อย่างนั้นแหละร้อยเปอร์เซ็นต์เราหลังจากนั้นเราจะไปเรียนจะไปศึกษาก็ไม่ว่ากันนะเพื่อได้เหมือนกันนี่เราคิดเอง นะแต่ที่อัลลอฮ์คิดจะให้มากๆเราได้เต็มแล้ว ได้เต็มแล้ว เห็นไหม ได้เต็มแล้ว อ่าก็ตารางก็ควรทำอย่างนั้น อ่า เปิดวัน <laughs> เปิดวันดีด้วยอย่างนี้อย่างนี้ปิดด้วยอย่างนี้ จบอ่าวักตูดูฮา แล้วก็ถ้าเราไปทางกายะอ่าทางทางร่างกายอีก อ่าเปิดดูเวลานี้ไม่เหมาะเราออกข้างนอกเพราะว่าอากาศออกซิเจนอันนี้อ่ามันเปลี่ยนนี่เราออกไปต้นไม้นี่กำลัง อะไร อากาศยังไม่ดีเท่าไหร่เวลานี้พอขึ้น ดวงอาทิตย์มันดีเลยออกออกซิเจนเยอะเลย นั่นเราจะออกกำลังกายมันดีเลยเอาออกซิเจนเข้ามา แต่ถ้าเราออกเดี๋ยวนี้มันแย่งอะไรมันไม่ดี ไปออกกำลังกายก่อนตะวันขึ้นไม่ดี อ่าไปศึกษาใหม่เรื่องนี้ อ่าอันนี้ก็คิดมาแต่เราไม่รู้นบีบอกอย่างนั้น เราใช้ไปก่อนแต่เราได้ผลดี ได้ผลดีทั้งโลกนี้และโลกหน้า อันนี้ที่ว่าโปรแกรมอ่าอะไรวัดดุฮาอ่าและอ่าตอนเช้ารับอรุณ จบอ่า อ่าโปรแกรมหนึ่ง หลังจากนั้นก็ เพราะว่าเรานี่จะมาคิดจะมาเล่นเอาเล่นเต็มที่เลย จะคิดอะไรคิดเต็มที่เลยเวลาเขามีเยอะใช่ไหม ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ถึง ถึงห้าโมงเย็นนั้น เต็มที่เลยวิ่งอะไรเล่นอะไรสนุกอะไร แต่ในระหว่างนั้นก็อย่าลืมนึกถึงอัลลอฮ์มาการอันนี้ก็อัลลอฮ์ให้ซุฮรีหน่อย ให้ซุฮรี ไม่ต้องขนาดเท่าไหร่ที่นั่นซุฮรีแล้วก็ให้อัสรี นี่วันอัสรี ก็จบเต็มที่แล้วกี่ชั่วโมงแล้วสิบสิบชั่วโมงแล้ว อ่ะ อ่าแล้วที่นั้นเราแบ่งเองแล้ว จะอาบน้ำเวลาไหน จะกินข้าวเวลาไหนจะวิ่งเวลาไหน จะ อะไรก็แล้วแต่ที่นั้นเราคิดเองที่นั้น จะบรรยาย เสริมจะเอาอะไรแต่นั้นสนุกสนุก แต่ ระหว่างตอนเช้าลางซุบฮีนี่ถ้าบรรยายไม่เกี่ยวกับสนุก เอาแบบว่าซิกิรบรรยายลักษณะซิกิรบรรยายแต่ว่าซิกิร ไม่ใช่ว่าบรรยายสนุกสนุกไม่ใช่ บรรยายเอาใจเอาเขาในใจเลยเขารำลึกถึงอัลลอฮ์เพราะว่าเราจะเข้าขายว่าเรานี่กำลังรำลึกอยู่ อันนี้สำหรับตอนเช้า นะก็หลังจากนั้นก็ไม่ต้องพูดอะไรคิดเองนะ อ่าคิดเอง อ่าผมจะพูดเรื่องนี้เอง อ่าพอต่อไปอ่าถึงอัสรี ถึงอัสรี พอถึงอัสรี อ่าต้องเอาอีก เอาอีกอัสรี อ่าก็ให้ซิกเกตมากๆอ่าแล้วก็ ถึงอัสรี เวลาพักผ่อนนี่มันดีว่า เพราะว่ามักริบมันเร็วมากเวลามักริบนี่เร็วมากแล้วก็ต้องรักษาด้วยเวลามักริบนี่ อ่าไม่เหมือนกับว่าเอ่ออิชาอิชานี่เลยไปได้อิชาเป็นมีกิจการก็เลยไปได้ อันนี้เราคิดระหว่างมักริบกับอิชา มักริบให้พักผ่อนก่อนมักริบมันจะดี นะ ทำไม เพราะว่าเรามางานใหญ่ของเรานี่ ถ้าเรา ปรับปรุงชีวิตของเราก็ให้พักผ่อนก่อนมักริบ ถ้ากินก่อนก็ได้เล็กๆน้อยๆถ้ากินหนักก็ได้ นะเพราะว่าเราถือศีลอดก็เรากินก่อนแล้วมามักริบ นะ หลังจากนั้นเรา ท้องของเราก็ไม่ไม่เรียกร้องเออจะกินจะกิน มีรายงานมี โครงการอะไรคนจะบรรยายที่ไหนจะนาซาที่ไหนก็เราได้เต็มที่ได้ฟัง ได้ฟังเต็มที่ แล้วก็ระหว่างมักริบอิชาก็สั้นเอง อ่ะแล้วก็ใช้เวลาทีนี้เพื่อ อ่ะบรรยายอีกก็พอละ อ่ะหลังซุบฮีกับหลังมักริบก็พอละบรรยายเรื่องศาสนาเรื่องอะไรก็เราปิดบัญชีของเราอ่ะ ด้วยรำลึกถึงอัลลอฮ์อีกเริ่มด้วยรำลึกถึงอัลลอฮ์ก็ปิดบัญชีแล้วนั้นก็จะเอาพิเศษเลยๆนะเนาะอ่ะ อ่าไม่ต้องยาวเท่าไหร่หลังอิชาก็จบยกเว้นอ่า อะไรคืนอำลาอะไรอันนี้ยกเว้นก็ได้แต่ถ้าปกติก็ให้สั้นๆอ่า พอเราทำอย่างนั้น กลับไปเราใช้ได้ไหม ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย อ่าเราเป็นนักศึกษาก็ใช้ได้ อ่าเพราะว่าทางมหาวิทยาลัยไม่มีโปรแกรม อ่าแต่อัลลอฮ์เอาแล้วโปรแกรมของอัลลอฮ์นบีให้แล้ว อ่าเราใช้เต็มที่เลยตั้งแต่เช้าอ่าแล้วก็ ก่อนมักริบ มหาวิทยาลัยก็ไม่มีโปรแกรมอะไร แล้วก็ปกติก็ หลังมักริบก็ไม่มีเท่าไหร่ เราใช้เต็มที่เลยของเรา อ่าดังนั้นเราก็อยู่ที่ไหนที่ไหนก็เป็นคนที่ได้ผลบุญเยอะ อ่าหลังจากนั้นก็เสร็จเราก็จบเรียนมหาวิทยาลัยกลับก็มีงานต่างๆเป็นข้าราชการก็มีเปิดบริษัทก็มีเมียทำงานเราก็ทำได้ เราก็ทำได้ นอนก็เต็มที่ อ่าเรานอน อ่างานทุกอย่างก็เต็มที่ได้ สุขภาพก็เต็มที่ได้ดีอ่าทุกอย่างก็ได้ผลมาจากไหน มาจากเรามาอบรม อ่า นะเราแนะนำคนอื่นก็ง่ายเพราะว่าเราไปฝึกไว้แล้ว อ่า อ่านี่อ่าขอคิดอ่าสำหรับว่าอ่าตารางต่างๆอ่าอันนี้ไม่ไม่ว่ากันอ่ะก็คิดแล้วก็จะจะพัฒนากันได้แต่ว่าคร่าวๆก็ลักษณะแบบนั้นที่เราจะตั้งตาราง ในการอบรมต่อๆไปอ่าแล้วก็อันนี้เป็นประโยชน์สำหรับเราเลย อ่า ถ้าเราใช้นี่จริงๆอ่าก็เราก็จะได้ผลบุญเยอะจะได้คุณค่าเยอะจะได้ประโยชน์เยอะในอบรมของเราและชีวิตของเราเพราะว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆเราก็ไปไปศึกษาใหม่เรื่องนี้มันสำคัญจริงๆไม่อย่างนั้นอัลลอฮ์ไม่ได้สาบานและหลายๆที่เลยวัลอัสรีวัลฟัจรีวัลไลลีวันนะฮารี ต่างๆนานาที่ได้สกิดหัวใจของเราว่าสำคัญมากเรื่องนี้ ก็ให้พวกเรานี้ ได้ ได้ได้ได้ ใช้ สองอย่างนี้ให้ทุกที่ทุกทางทุกเวลาทุกสถานการณ์ของของที่อัลลอฮ์ให้แล้วเนี่ยเราเราเราศึกษาเองก่อนนบีให้เนี่ยเราศึกษาไม่ต้องคิดมากแล้ว ศึกษาจะปฏิบัติศึกษาจะรู้ว่าอัลลอฮ์บอกอะไรแต่ อีกต่อไปอีกแผนกหนึ่งนี้ ที่อัลลอฮ์ให้เราคิดเราก็ใช้ความคิดจริงๆเลย จะทำอะไร จะพัฒนายังไงใช่จริงๆเลยอันนั้นได้เป็นผู้นำไม่ใช่สำหรับชมรมอย่างเดียวไม่ใช่สำหรับเยาวชนอย่างเดียวเราจะเป็น เราจะเปลี่ยนเรานั้นเป็นผู้นำมนุษยชาติเลยนะผู้นำ ทางทางโลกเลยอักุลุกอลิฮาซะ วะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุม ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม